สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะ Structure Deck alba strike กันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี 1 ซองแถมนะครับ จะแถม Secret เป็นโทเค็นนะครับ จาก 5 ใบ จะได้ 1 ใบนะ เราก็มาแกะกันเลยดีกว่าครับ ข้างในก็จะมี Structure Deck นะครับ เป็นเริ่มต้นสำหรับใครที่หัดเล่นนะ แล้วก็ ว้าว ซองการ์ดโทเค็น ดูสวยงามมากครับ เป็นสีแดงนะ ออกเลือดหมูนิดๆ ก็ Structure Deck ครับ ก็จะมี Playmat มาให้ด้วยนะ เหมือนทุกทีนะครับ ทุก Structure Deck ก็จะมี Playmat มาให้นะ Alba Strike ด้านหน้าก็จะเป็นลายนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เฮ้ย วิธีการเล่นเหรอ วิธีการเล่นของเด็กนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ โอเค เรามาดูเด็กกันก่อนเลยดีกว่านะ รุ่นใหม่เด็กก็จะมาเป็นแนวนี้เนาะ ดึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟึบ เด็กก็จะเหมือนกันทุกเด็กนะ ทุกกล่อง นี่เป็นรีวิวด้วยนะ เป็นถึงแค่ใบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น normal ละ ก็ลองไปหาเอฟเฟกต์ดูนะครับ แต่ละใบก็เห็นบอกว่ามีใบที่เป็น รีพินท์เป็น ใบใช้งานดีด้วยนะ ก็ลองดูนะครับ กับดักมีฟิวชั่นด้วยฮะ ฟิวชั่นเยอะจังเลย เป็น deck fusion เลยเนี่ย โอเค แล้วก็ ซองโทเค็นนะครับ มาแกะกันเลยนะ ดูซิว่าจะได้ secret เป็นใบไหนนะครับ ว้าว What secret ใบนี้คือ ราคาแรงสุดเลยนะ โอเคถือว่าเยี่ยม โอ้ ก็ทุกใบมีสิทธิ์ออกเป็น secret นะครับ ก็1ซองก็จะได้ secret 1ใบ แล้วก็จะได้ ใบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ สำหรับสายสะสมก็ต้อง secret ทุกใบนะ แนะนำ โอเค ตัว Structure Deck ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเท่านี้นะครับ ไว้กล่องสุ่มหน้าอะไรออกมาใหม่จะแกะให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย